วันนี้คือมาเรียกร้องความเป็นธรรมครับ กับบริษัท ที่บังคับ ให้พวกผมซื้อรถ
เมื่อก่อนก็ไม่เคยเป็นหนี้แต่นี้พอมาเป็นระบบคู่ค้าเขาปุ๊บก็เลยต้อง จำใจต้องเป็นหนี้เพราะอะไรเพราะเพื่ออนาคตครับอนาคตของพวกผมทุกๆคน
แล้วตอนนี้พอบีบปุ๊บ พวกผมไม่ยอม ทางบริษัทก็เอารถใหม่วิ่งย้ำราคาเหมือนทุกตลาด แล้วพวกผมก็อยู่กันไม่ได้ เพราะจะไปสู้กับโรงงานไม่ได้เพราะเราเคยขายกระสอบราคาเท่านี้เขาไปย้ำราคาต่ำ เราไปบอกแม่ค้าเสียหายว่าเราชอบ เราผิดกฎระเบียบโรงงานเขาไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยทำให้เสื่อมเสียหายแล้วก็ ขาดรายได้แต่ละวันที่ผมเคยวิ่งน้ำแข็งให้กับบริษัทนี้
พวกผมก็เลยต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม จากโรงงานนี้ครับ
เรื่องก็อยากให้โรงงานเนี้ย มาคุยมาเจรจาหาทางออก หรือจะมาเยียวยาทางผมที่ระหว่างที่ผมตกงานกันอยู่ แต่พวกผม9 คนเนี่ย คือไม่เห็นด้วยไม่เห็นต่าง ก็อยากจะสู้ถึงที่สุด